เดี๋ยวนี้ดูดูในหกไปเลยเนาะในหกพูดถึงตัวคาถา นะ ในหก สองร้อยสี่สิบแปดเรียกว่าบาลีเรียกเทวลา แล้วก็ในตามฎีกาก็สองร้อยห้าสิบนิมขา
สิบบท
แต่ตัวที่เราต้องท่องก็คืออัพพันตระ ที่ไม่ทรงแสดง อัพพันที่ไม่ทรงแสดงใน ในหกกับในสิบมีอยู่สิบสามตัว มีสิบสามบทก็คือ ธรรมธรรมทุกชี
ทำทำ สี่
นามสลา
บ้านใหญ่สี่
บ้านใหญ่สี่
เกิดแก่ตาย
เกิดแก่ตายสิบสามตัวนี้ มันก็จะเป็นปฏิจจะมีอยู่เก้า หนึ่ง สอง สาม อันนี้สี่ตัวครบใหญ่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยขันธาที่นิเทศที่แสดงในในหกมีเท่าไหร่
ขันธาธิ
อ่ะถ้าสมมุติต้องถามตัวนี้ใช่ไหมเราก็เอาเก้า
ตั้งแต่ขัน ขันธาธิ
เอาเก้านี่ตั้งหลักไว้
เก้า
เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
เอ็ดสิบ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย
ขัน
ขันธาที่นิเทศ เริ่มต้นด้วยขันธ์เลย
สิบห้า
เอา
ขันธาธิในในหก
เอาเอาเก้าเป็นหลักใช่ไหมเก้าเป็นหลัก
มีสิบห้า เอาเก้าตั้งเพราะว่าเก้านี้เรานับทีละหนึ่ง
นับทีละหนึ่ง
นะอันนี้นับแล้วนับแล้วได้เก้าก็นับขึ้นไปทีละหนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า เนาะทีนี้ในหกเนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง ที่สิ่งที่เขาจะพูดคือสัมปยุตกับวิปยุต สัมปยุต กับวิปยุต แล้วก็มันมีเนื้อความอยู่ เจ็ดข้อ เขาบอกว่าข้อแรกเขาบอกว่า นามขันธ์สี่เมื่อครบลักษณะทั้งสี่เป็นสัมปยุตซึ่งกันและกัน นามขันธ์สี่ที่ครบ ครบสี่ ครบสี่คือเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันมีอารมณ์อย่างเดียวกันมีที่อาศัยที่เดียวกัน นั่นแปลว่าเขาจะสัมปยุตกัน ถ้าไม่ครบลักษณะทั้งสี่ก็จะเป็นวิปยุต เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีนามกับรูปเท่านั้นที่วิปยุตกันได้ แม้นามอย่างเดียวแต่ถ้าเขาไม่ครบ ไม่ครบลักษณะทั้งสี่ ก็จะเป็นวิปยุตกันได้ นามขันธ์สี่ก็คืออย่างเช่น จิต แปดสิบเก้า ใช่ไหม จิตแปดสิบเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ นะมันก็จะ สัมปยุตกับ เจห้าสิบสอง
เจห้าสอง
อันนี้คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ เพราะฉะนั้น วิญญาณ มันก็จะสัมปยุตกับ เวสัน สัง เนี่ยที่เขาบอกว่าหนึ่ง ประกอบกับสาม เป็นอย่างนี้หรือ ในกรณีของ อิทธิบาท อิทธิบาท ตัวนี้จะเป็นฉันทะ วิริยะปัญญามรรคจิตสี่ ตัวนี้คือสังขารขันธ์ตัวนี้คือวิญญาณขันธ์ ประกอบกับ ประกอบกับ เจ สาม สาม ใช่ไหมที่เรารู้ มันก็คือเวทนากับสัญญา เนี่ย สอง ประกอบกับสอง สังกับวิน เนี่ย คือการประกอบกันคืออันนี้คือเขาเกิดพร้อมไง เกิดพร้อมกัน อันนี้กับตัวนี้เนี่ยความหมายของเขาคืออันนี้ เกิดพร้อมกันสัมปยุตกันได้ อย่างสังเกตดู ตัวนี้ องค์ธรรมในองค์ธรรมมีมรรคจิตสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเนี่ยเขาสัมปยุตได้ ก็มีแต่กลุ่มนี้ที่ที่พูดถึงเนี่ย คืออิทธิบาทสัมปยุตกับ เจ สาม สาม ทีนี้ถ้าถ้านอกจากมรรคจิตสี่แล้วอ่ะเขาจะเป็นวิปยุต เพราะฉะนั้นมรรคจิตสี่ถ้าเราจะหาวิปยุตในส่วนที่เป็นนามเนาะ มันก็จะกลายเป็น อ่าโล โลกียจิตใช่ไหม
กิยะ
โลกียจิตกลุ่มหนึ่ง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือผล
ผลจิต
คนละ
จิต
ตุ
จิต
สี่นี่ไง
บาท
พวกนี้เป็นนามด้วยกัน แต่เขาไม่ครบ
คือไม่ครบสี่
เขาไม่ครบนามอ่าไม่ครบสี่ไม่ครบลักษณะสี่
ไม่ครบนามขันธ์สี่ก็เลยต้องมาเป็นวิปยุต
เขาถึงต้องเป็นวิปยุตกันอันนี้คือความหมาย ที่ที่เขาอธิบาย เนาะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้นะเดี๋ยวจะได้ใช้พื้นที่ ถัดไป
อุ๊ยปากกามันลบไม่ออก
เออทำไมมันลบไม่ออกเดี๋ยวออกผ้าผ้าเปียก เอ๊ะ ข้อสองเขาบอกว่า อ่านามขันธ์สี่ กับ รูป หรือกับนิพพานหรือ รูปกับนิพพานเป็นวิปยุตได้อย่างเดียว ไอ้นามอ่ะเป็นได้ทั้งสองอย่างเป็นสัมก็ได้เป็นวิปก็ได้ ส่วนถ้าเป็นนามขันธ์สี่กับรูปนามขันธ์สี่กับนิพพานหรือรูปกับนิพพานเป็นวิปยุตเท่านั้น ไอ้พูดสามเราไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยเลย เป็นวิปยุตเท่านั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น
อุ๊ยใครร้อง
ฮัลโหล
เพราะฉะนั้นเวลามันมีจุดหนึ่ง
อะไรนะ
ไอ้ข้อสองเนี่ยทำให้คนงงได้ง่ายๆทำให้คนงงได้ง่ายๆวิธีไม่ให้งงคือเราติเวลาสมมุติเราเจอนิพพานในเรื่องสัมในเรื่องวิปยุตอ่ะ
อ่าอ่ารอเดี๋ยวมองก็ได้
จะ
ฮัลโหลเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงจะจบแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับ
มีนิพพานมี มีปนปนอย่างเงี้ยเราเราปิดเลยแล้วก็มองให้เป็นรูปอย่างเดียว วิธีวิธีทำความเข้าใจอ่ะ เราเห็นนิพพานเราจะงงเพราะว่าเราห่างนิพพาน <laughs> เรามองให้เขาเป็นรูป
เคยเคยเป็น ใช่ แล้วมันหายไปไหนเออแล้วหายไปไหน
อย่างเดียวจบเลยจบเลย ใช่ไหมเนี่ยคือคีย์ของมันอะเวลาวิปยุตเนี่ยทำไมคนงงง
อืม
เนี่ยเรามองนิพพานให้เป็นรูปอย่างเดียวก็พอละจบ ส่วนข้อสาม ข้อสามเขาพูดว่า รูปกับรูป รูปกับนิพพาน หรือ รูปนิพพานที่มาพร้อมกันอย่างเงี้ย ไม่เป็นสัมปยุต และไม่เป็นวิปด้วยนะ ไม่เป็นทั้งสัมไม่เป็นทั้งวิป แล้วก็ถัดไปข้อถัดไปมันจะมีคำว่า ภูมิ วิปยุต หมายถึงคนละภูมิกันมันก็ต้องเป็นวิปกันมันจะมาสัมกันมันเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นกามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิอย่างเงี้ย เป็นวิปยุต อ่าแล้วก็ข้อห้า เอ่อชาติวิปยุต ชาติวิปยุต ชาติวิปยุตนี่มันอะไรอ่ะ
พี่พรถ้ารูปกับรูปรูปกับ
อะไรนะ เมื่อกี้ข้อสามพูดไปยัง
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วนะ รูปกับรูปหรือรูปกับนิพพานหรือรูปกับรูปนิพพานมาพร้อมกันลักษณะเนี้ยก็จะไม่คำว่าไม่สัมไม่วิปเนี่ยนะก็แปลว่าถ้าเกิดฝั่งนี้มีรูปฝั่งนี้ก็มีรูปไม่ได้
ไม่มี
เข้าใจไหมถ้าเกิดฝั่งนี้ไม่มีรูปฝั่งนี้มี อะไรอย่างเงี้ย ที่เราหยิบมาใช้กัน ไอ้นี่ก็คือเอาตัวนี้แหละไปใช้ทีนี้ภูมิวิปยุตเนี่ยมันก็คือถ้าคนที่อยู่ในกามอ่ะมันก็จะวิปยุตกับรูปกับกลุ่มอรูปอย่างตัวนี้ที่เราทำในภาวะบ้านสิบหลังเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้
อืม อืม
ในเรื่องของภาวะ เวลาวิปยุตบ้านสิบหลัง เราใช้ตัวนี้ นะส่วนชาติวิปยุตอ่ะ
ก็ตะกี้
นะมันก็มีกุอกุวิกิคือถ้าเกิดสมมุติกุมามันก็ต้องไปวิปกับ
จิ
อากู
สามชาติที่เหลือ
สองชาติ
ก็คืออกุ วิกิอย่างนี้ อันนี้คือวิป ทีนี้การการนั้นหมายถึง อดีต ปัจจุบันอนาคต มันจะมาอยู่แบบจะมาสัมกันมันไม่ได้อะมันวิปอย่างเดียว ในแต่ละการเนี่ย มันวิปยุตได้อย่างเดียวไอ้สิ่งเหล่านี้นะน่าจะสงสัยมีส่วนเอาไปใช้ใน ปัฏฐานนะ เพราะว่าปัฏฐานอ่ะเราจะเรียนไอ้ไอ้มัทโทอ่ะเราจะเรียนสุตันตภาชนียนัยใช่ไหม มันมีตัวนี้อยู่
อืม
กรรมที่เคยทำในอดีตอะไรอย่างเงี้ย มันจะส่งมามาอย่างนี้ยังไงอะไรยังไงพวกนี้
ต่อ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 
แล้วถัดไปจะเป็นสันตานะวิปยุตมันก็คือภายในกับภายนอกภายในมัน จะมาเกิดพร้อมกันมันก็ไม่ได้เนาะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นวิปยุตอย่างเดียว นี่คือใจความสำคัญที่อยู่ในในหก
ในหก
ตัวนี้แหละ
อืม
ทีนี้เรามาดูโจทย์ลักษณะของโจทย์ ลักษณะเลยนะ ตัวอย่างของโจทย์เนาะที่เราจะมาทำสัมกับวิปเนี่ยอย่างเช่นสมุทยสัจนะ สมุทยสัจเจนะ ตัวนี้ก็เป็นอกุศลอันนี้ได้ใช่ไหมสมุทยะเว้นทุกอย่าง
เว้น
เอ่อ
เว้นทุกขสัจจะ
เว้นทุกอย่างเดียวสมุทยสัจจะ องค์ธรรมเขาคือ
โลภะเจ
โลภะเจ เวลาเราทำโจทย์เกี่ยวกับสัมปยุตเนี่ย
เราต้องมีที่ใน
เราจะต้อง เราจะหาสัม กับหาวิป นะ การหาสัมปยุตน่ะ ตัวสำคัญคือเราต้องหาว่าเขาอยู่ในไหนตัวประกอบ
ตัวประกอบ
เอ่อสำคัญ ต้องหา ตัวประกอบให้ได้ ตัวประกอบ ตัวประกอบของตัวนี้ก็คือ โลภะแปด เจ เต็มเต็มมันคือยี่สิบสอง
เว้นโลภะ
แต่ตัวเองไม่ประกอบในตัวเองก็เหลือยี่สิบเอ็ดเว้น
ยี่สิบเอ็ดเว้นโลภะ
เป็นโลภะ
โลภะเจ ทีนี้ โลภะเจเนี่ย เขาเป็นสังขารขันธ์ ใช่ไหม เป็นสังขารขันธ์ตัวเนี้ย เป็นสังขารขันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้าเราจะหาสัง ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่คือขันธ์เดียวมันก็จะต้องประกอบกับขันธ์สาม สังก็ต้องประกอบกับขันธ์ที่เหลือเพราะตัวเวลาเราจะประกอบกันได้ต้องเป็นนามขันธ์สี่ใช่ไหมฮะ มันก็คือเว สัน สัง
วิน
วินอันเนี้ยสิ่งที่จะมาประกอบกันหนึ่งประกอบกับสาม ที่เหลือ อันนี้คือโจทย์ จะประกอบกับที่เหลือมันก็คือเว สัน วิน นี่ไง ตัวแรกเนี่ยให้ให้คิดอย่างเงี้ย ตัวนี้คือสังขารตัวนี้จะประกอบกับขันธ์สามคือเว
เวสะ เวสะ
สัน
วิน
วิน ทีนี้ไอ้ตำแหน่ง
จิต
อายตนะธาตุแล้วก็ส่วนที่เหลือ ตัวเนี้ยต้องคิดจาก ตัวประกอบเท่านั้น เอาตัวประกอบเนี่ยมาคิดตรงนี้เป็นตำแหน่งของจิตในตัวประกอบ นะตรงนี้จะเป็น เกี่ยวกับ เจตสิกในตัวประกอบซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นสังขารขันธ์หรือธรรมายตนะธรรมธาตุอะไรเงี้ย บางส่วน
หมด เป็นโลภะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จิตโลภะแปดเป็นมนายตนะ โลภะแปดเป็นมโนวิน
มโน วิน
มโนวิน เนาะ ทีนี้ เจตสิกทั้งหมดเราใส่มาก่อนเลย
ไม่
ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วน เจ ยี่สิบเอ็ดเว้นโลภะเจ
เวทนาสัญญามีไหม
เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าตัวนี้เราต้องหยิบแค่สังขารมาใส่ เรามาสังเกตดูตัวนี้มันจะประกอบด้วยเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่ง สังขารอยู่สิบเก้า เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะหยิบมาใช้ก็คือสังขารสิบเก้า ก็คือ เจ สิบเก้า เนี่ย มาใส่ ต่อยให้ดู ทีนี้ เมื่อกี้เราหาตัวนี้ได้แล้วเนาะ
หาสังได้แล้ว
อ่า ตอนนี้ยังงงอยู่ปะ
เอาลบตรงไอ้เวทนาสัญญาอะไรนี้ไปด้วย
เดี๋ยวงง
ใช่
นะทีนี้เรามาดูตัววิปยุต
ปากกาไอ้นี้ถ้าไปเขียนแล้วมันเหมือนติดเข้าไปข้างในเลยนะปากกาอันนี้
เวลาวิปยุตอ่ะ คือไอตัวสมุทัยสัจจะองค์ธรรมเขาคือโลภะเจ โลภะเจอันนี้เป็นนามอย่างเดียวถูกไหมคะ
อืม
เวลานามอ่ะมันจะต้องวิปกับ
วิปกับรูป
ลูก
นามที่เหลือ
เรือ
แล้วก็รูปนิพพาน
ใช่ไหม
อันเนี้ย ทีนี้เวลา วิปเนี่ยเราวิปกับรูปนิพพานก่อน รูปอ่ะรูปมันคือรูปยี่สิบแปดกับนิพพาน มันก็คือเราแยกไอ้รูปยี่สิบแปดเป็นโอสิบ กับสุขุมรูปสิบหกใช่ไหมอันนี้เหมือนเดิมนะ
อืม อืม
แล้วก็นิพพานเราก็เอาออกมา เหมือนเดิมเนาะบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
เป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่า ตัวนี้ ถ้าเรา วิปอ่ะมันจะได้รูปขันธ์หนึ่ง นะโอลาเอ้ยนี่เป็นรูปโอลาลิกรูปสิบสอง รูปยี่สิบแปดต้องเป็นสิบสองก็จะได้โอลาลิกายตนะสิบโอลาลิกธาตุสิบ ส่วนสุขุมรูปนิพพาน
มีทำทำ
เป็นส่วนของธรรมายตนะ
เป็นรูป
ธรรมธาตุ
อืมทำทำ
ซึ่งในในหกเนี่ยเขาจะแยก กลุ่มที่ ขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นจำนวนเต็มเขาจะอยู่ข้างหน้า ส่วนตัวที่เป็นบางส่วนเนี่ยเขาก็จะแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งอะไรที่จัดเป็นบางส่วน เขาจะอยู่ไปหลังหลังคือเราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ ในการแบ่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาวิปเนี่ย เราก็จะได้ หนึ่งรูป เขาเป็นนามโลภะเจเป็นนาม ก็วิปกับรูปแล้วก็โอสิบ นะ มันก็ได้โอสิบอันนี้ในส่วนของรูปกับนิพพานนะ กำลังทำในส่วนของรูปกับนิพพาน ทีนี้เรายังเหลือนามบางส่วน นามบางส่วนคืออะไร นามบางส่วนมันก็คือว่า ไอ้โลภะเนี่ยมันแค่แปดดวงใช่ไหมเจตสิกยี่สิบเอ็ดมันยังมีเหลือจิตอีกตั้ง เอ่อ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดดวง นะ มันมีโลภะแปด แล้วก็ยังมีจิตอื่นๆอีกนะแล้วก็เจตสิกที่ประกอบกับตัวนี้แล้วก็มีเจตสิกอื่นๆอีกเนี่ยที่เราจะต้องหา การหาลักษณะนี้มันจะออกในรูปของวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุ เราจะดูว่าเราดูจากข้างบนนี้ ว่าฝ่ายสัมปยุตเนี่ย เขาใช้ไปแล้ว คือมโนวิน เพราะฉะนั้นฝ่ายวิปยุตก็จะเหลือแค่
วินหก
วินหกเว้นมโนวิน
เป็นมโนวิน
เพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนี้มารวมกันก็กลายเป็นสิบหก นะ ทีนี้ส่วนเจตสิกเนี่ยเขาใช้ไปยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งทั้งหมดคือยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด
ใช้ไปแล้วยี่สิบสองในฝ่ายสัม เต็มเต็มมันคือห้าสิบสองเพราะฉะนั้นหักออกมามันคือ เจ สามสิบ เจ สามสิบ มันก็จะได้แก่โสภณะ
โสภณะ ยี่สิบห้า
เจ ยี่สิบห้า ชุดหนึ่ง แล้วก็ยี่สิบห้าบวกกับห้า ห้าตัวนี้มันคือโลภะใช่ไหมตัวที่ไม่มาก็คือโทสะในโทสะมีโทจตุกะ
โทสี่ เนาะ
สี
สี่
่
แล้วก็ในโมหะก็มีวิจิหนึ่ง
จิฉาหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่โทจตุกะ สี่วิจิหนึ่ง เนี่ย วิธีหา วิธีคิดไอ้สัมปยุตวิปยุตที่เป็นโจทย์ทางด้านในหก